ตอนนี้เรามาวัดถ้ำโส้มแถวนี้เด้อสิมาเบิ่งจุดชมวิว
ไว้บ่ไว้บ่
มาเบิ่งจุดชมวิวเด้อก่อนสิขึ้นไปเนี่ยทางมันสิเป็นแบบนี้ มามื้อนี้มาปีนเขานำมื้อนี้ เขาบอกว่าประมาณ300เมตรเอา300เมตรกิโลเมตรหรือแบบใดทางขึ้นมันเป็นทางแบบนี้เอา วัดถ้ำโส้ม โส้มตัวนี้น่าสิเป็น ภาษาพุทธไทย โอ้ลืมเอา แบตเตอรี่เอาเครื่องบ่หมดดอก นะอันนี้ทางขึ้น เขาบ่ให้เอารถขึ้นบ่สะแถวนี้ ทางนะขึ้นมาสิเป็นแบบนี้ โอ้300เมตรบ่ธรรมดาเด้นี่ ทางลงคือการทางนี้ก็ได้ นะ โอ้ สมาลองกำลังได้นี่มานี่ นะมาลองกำลังเจ้าของได้นี่ วันนั้นมีรถเอาขึ้นอยู่ได้นี่ เขาบอก ให้เก็บหินด้วย
โอ้เขาเจ้ากำลังสร้าง
โอ้ วัดนี้ก็วัดงามนี่ กำลังสร้าง นะ เป็นวัดกำลังก่อสร้างเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำนะ
วัดถ้ำโส้มบ่
อืม ทำส้ม
เพิ่นกำลังก่อสร้าง โอ้ถือว่า เป็นโครงการใหญ่เด้นี่ ซ้ำ แถวนี้นี่ซ้ำ เป็นโรงแรมหลายชั้น ไม่เหมือนว่าก็ได้แถวนี้ ครับ มีโอกาสได้มา ก็ถือว่าโชคดี โชคดีได้มาปีนแถวนี้ แต่ผู้เฒ่าเด้ ฟังเสียงหายใจเบิ่งดู นะ พากันมาเบิ่ง ระวังหินข้างบนหล่นทับ มีน้ำ น้ำไหล น้ำไหล น้ำเหี่ย พญานาคแกะสลักจากหินนะครับ พญานาค หก เจ็ด แปด เก้าเศียรนะครับ แกะจากหินเลยนะครับ เพิ่นเอาหินมาแกะเลยแถวนี้ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดรูปปั้นนูนนะ แกะสลักนะ โอ้ ถือว่าสวยงาม ถือว่าอลังการงานสร้างเด้อนี่แถวนี้ แกะสลักเลย อันนี้วิวมุมสูงที่เฮาขึ้นมาเมื่อกี้นี้ จิตศรัทธา อลังการงานสร้าง โอ้ ถ้าเหลียวขึ้นมาอย่างพุ้นนี่ เพิ่นประดับไฟเด้นี่ เห็นพระเลย
คนเพิ่นว่ามีหมอก
สวยงาม สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ วัดถ้ำขาวหรือวัดถ้ำโสม สุดยอด สุดยอด นี่แกะสลักหมดเลย แกะสลักจากหินนะ สวยงาม สวยงาม อำเภอหนองสูงเด้อ เพิ่นเฮ็ดศาลาการประเรียน อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะ สิเห็นหมู่บ้าน โอ้ ถือว่าหม่องนี้เป็นหม่องสวยงามอีกหม่องหนึ่ง และต่อไปน่าสิเป็นจุดขายต่อไปของอำเภอหนองสูงนะ เมืองผู้ไทเด้อพี่น้องเด้อ แถวนี้อาจสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งต่อไป ที่เฮ็ดนี่เพิ่นแกะสลักจากหินหมดนะ บ่ได้เป็นเฮ็ดเป็นรูปปั้นเด้ แกะสลักออกจากในผาในหินนี่เลยนะ อีกตัวหนึ่งก็ยัง นี่คือภาพมุมสูงที่เห็นหมู่บ้านต่างๆ พุ้นละ เหลียวเห็นจนฮอดเมืองหนองสูงพุ้นละ เบิ่งทางนะ แถวนี้นะ นี่เพิ่นกำลังก่อสร้าง จักสั้นมานี่ สองสามสั้นพุ้นละ เบิ่งทาง เลาะไปเบิ่ง คักคักคัก ไผบ่ได้มา ก็ถือว่าพามาเบิ่งเด้อ ถือว่าพามาเบิ่งแล้วแถวนี้ อลังการงานสร้าง นี่คือเป็นห้อง โอ้ ทางนะ นี่แหละ ทางที่เฮาขึ้นมาเมื่อกี้นะ อาจจะตรงนี้อาจจะเป็นชั้นที่ 3 ที่ 4 เลาะเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยังแถวนี้ บ่เพิ่นสิเฮ็ดฮอดลิฟต์พุ้นบ่ แม่มณี เขียวขจี เพิ่นแกะสลักเลยแถวนี้ โอ้ ยังเฮ็ดอีกกว้างไกล ไปต่อได้อีกนะ ถือว่า เพิ่นสร้างขนาดนี่ แกะสลักไปเรื่อยๆเนาะอันนี้นี่ยังบ่แล้วเสร็จเด้ นี่ อันนี้สั่งแกะสลักแม่นบอก
ครับผม
เออ
กำลังแกะอยู่นะครับ
สร้างนี่มาจากไส
กัมพูชาครับ
โอ้มาจากกัมพูชาพุ่นน่ะ
ครับ
มาอยู่นี่จักปีละ
ยังไม่ถึงปีครับ
ยังบ่ถึงปี
ครับผม
โอ้มาจากกัมพูชามาจากกัมพูเชีย
ครับ
อยู่เมืองใดเจ้าอยู่กัมพูชา
อยู่พระตะบองครับ
พระตะบองศรีโสพล
ครับผมมันเลยศรีสุพลไปครับ
นะช่างนี้เป็นช่างมาจากเมืองกัมพูชา สั่งแกะสลักนี้โดยตรง เจ้าเคยเรียนมาบอก
เคยเรียนมาครับผม
เรียนสถาปัตย์นี่บอกหรือ
ผม
เรียนครูหลักพักจำ
มีคู่ครับผมไปเรียนกับ คนที่แกะเป็นแล้วครับผมไปเรียนเขาครับผม
โอ้ บ่ได้ไปเรียนโรงเรียนมหาลัยแบบนี้
ครับผม ครับผมไม่ได้ไปเรียน
เป็นมหาลัยชีวิต
ครับ
เรียนจากคนที่เป็นมาแล้ว
ครับผม
มาอยู่นำกันจักคน
มาคนเดียวครับผม
เอาเจ้ามาคนเดียว
ครับผมแล้วก็แฟนอยู่ข้างล่างนะครับผม
แล้วหมู่เด้ แล้วหมู่เด้มีจักคนมาเฮ็ดอยู่นี่
มันมีหลายคนครับผมเมื่อก่อนมันมี
เฮ็ด
สองสามชุดนู่น
โอ
ครับผ้มอันนี้ก็
เฮ็ดพวกนี้ตั้งหากเจ้านี่รับเฉพาะแกะสลักนี้
ครับผม ครับผม
เพิ่งมารับงาน
ครับผมมีห้องหน้าผมอีกทีหนึง
โอ้มีหัวหน้าอีก
ครับผม
เพิ่นเหมามาเลย
ครับห้องหน้าเมาจากหลวงพ่อครับผม
มาจากพัตตะบอง พัตตะบองนี่ใกล้ ปราสาทนครวัดนครธมบอก
ใกล้กว่าครับใกล้ครับผม
ฮะ ไกลบอก
ครับผม
นครวัดนครธมมาอยู่เมืองไหน
อยู่เสียมราฐ
โอ้เสียมเรียบ
ครับผม
เสียมเรียบ ไอ้หยังน่ะซ่อมบอก
ซ้อมลูกปืนแตกครับ
มาซ่อมบอกบ้านจักเทื่อละ
ครับ
เมื่อบ้านจักเทื่อละ
ไปบ้านเหรอครับผมครับ
บ้านเจ้าอยู่พูดพัตตะบองพุ่นนาย
โอ้ไปผม2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนกลับทีหนึ่ง
ลูกเด้เอามานำอยู่บ่เลยลูกก็มีแล้วบอก
ลูกอยู่บ้านนะครับผม
อยู่พัตตะบอง
ครับผม
ลูกบ่ได้มานำมาแต่เมีย
เมียกับหล้าน
ก็มาเฮ็ดซอยกันนี่บอก
ไม่ใช่
มาหยังซะ มาอยู่นำซื่อๆมาเฮ็ดกับข้าวให้กิน
<laughs> มา ครับผม ครับ
ได้เป็นเดือนบ่หัวหน้าจ้างเดือนเป็นเดือนบ่
แกคิดเป็นตารางเมตรให้ครับ
โอ้คิดเป็นตารางเมตร
ครับผม
ตารางเมตรละเท่าไหร่
นี่แกรับจากหลวงพ่อตารางเมตรละหมื่นแล้วก็
ตารางเมตรละหมื่น
ครับผมตารางเมตรละหมื่นแล้วก็แบ่งกันกับผมครับผม
แบ่งกับไผแบ่งกับหัวหน้ากับนะ
ครับผมแบ่งกับหัวหน้า
คือรับเหมาตารางเมตรละหมื่น
ครับผม
แล้วก็มาแบ่งกันเนาะบ่แม่นเอาผู้เดียว
ครับผม
มาอยู่นี่จักปีแล้วก็
ผมเพิ่งมาไอประมาณ5-6 เดือนนะครับ
5-6 เดือน
ครับผม
เฮ็ดได้จักตารางเมตรละ
ผมทำพญานาคตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะ
โอ้พญานาคตัวนั้น
ครับผม พญานาคแล้วก็ทำพระอยู่ข้างบนได้สององค์ครับผม
เอาที่เลี้ยงอยู่นั่นน่ะตรงนั้น
ครับผม
โอ้เก่งเก่งเก่ง หัวหน้าเป็นคนไทยบอก
ครับผมคนไทยครับผม
คนไทยมาจากไสกรุงเทพบอก
จาก สารคาม
โอ้อยู่สารคามนี่
ครับผม
เฮ็ดได้จังหูจักกับหัวหน้าเพิ่น
ผมทำได้หลายปีแล้วครับกับหัวหน้า
อยู่กับหัวหน้านี่
ครับผม
ไปเฮ็ดหม้องอื่นนำบอก
ครับผมบางทีก็ผมไปทำอยู่ สุพรรณบุรีนะครับผม
โอ้สุพรรณบุรีก็ไป
ครับผมไปอู่ทองนะครับผม
เว้าไทยชัดเลยแจ๋วเลยเจ้าเพราะว่ามาอยู่นี่หลายมาอยู่เมืองไทยนี่จักปีละ
<laughs> ประมาณน่าจะ5-6 ปีแล้วครับผม
5-6 ปีละ
ครับผม
เว้าไทยชัดเจนละนะสื่อสารได้หมดละเขียนได้เขียนเป็นอยู่บ่
เขียนไม่เป็นนะครับผมครับผม
เขียนบ่เป็นแต่เว้าได้
ครับผม
ฟังรู้เรื่อง
ฟังได้บ้างครับ
เอา
ครับ
ขอบใจภาษาเขมรว่าไดขอบใจ
ครับใช่
ขอบคุณนี่
ออกคุณนะครับผม
ว่าได้ไรภาษาเขมร
ออกคุณ ครับผมออกคุณ
ออกคุณ
ครับ
ออกคุณ
<laughs>
มาเจอช่าง เพิ่นมาแกะสลักพระพุทธรูปแกะสลักเด้อแกะสลักทั้งหิน แกะสลักผา หินผาแถวนี้
มันมีข้างบนเอง มีผาอยู่ข้างบนเอง
ขึ้นได้บอกขึ้นทางใด
ขึ้นได้แค่ทางนี้นะครับ
ขึ้นทางนี้เนาะ
ครับผม
มีบันไดบอก
มีครับผม
ไกลบอกต้องย่างไปอีกบอก
มันที่ห้องน้ำนะครับผม ตอนนี้เดินทางไปประมาณ ก็ถึงแล้ว
โอ้เป็นชั้นอีกชั้นหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งก่อนเอา
มันมีพระประจำวันประจำปี ประจำเดือน
เอาได้มาแล้วเลาะขึ้นไปเบิ่ง ห้องน้ำ โซนนี้เป็นห้องน้ำนะ เอาได้มาแล้วเลาะขึ้นไปเบิ่งดู ว่ามันมีแนวใดแน่ น่าสิเป็นตัวนี้เนาะ เอามาขึ้นมาเบิ่ง